สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเก่งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูเก่งก็จะมาพานักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ ชุดทักษะภาษานะคะ ภาษาเพื่อชีวิต เล่มแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นะคะนักเรียนนะคะหยิบหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ทักษะภาษาขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อ่าเรามาดูกันเลยนะคะ หนังสือนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่คุณครูใช้สอนนะคะ นักเรียนเปิดขึ้นมาเลยนะคะ เปิดไปที่หน้า สี่สิบเจ็ด ค่ะ เปิดไปที่หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นหน้านี้นะคะอ่าจะเป็นหน้านี้นะคะ ซึ่งเป็นหน้าที่เกี่ยวกับ แบบฝึกหัดนะคะ ในบทที่ สาม นั่นเองนะคะ ในบทที่ สาม นั่นเองอ่ะทีนี้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนดูอ่าแบบฝึกหัด นะคะ เขาให้ทำอะไรเอ่ย ให้ทำอะไรคะ อ่าเขาให้เรานะคะ เขาให้เราอะไรคะ อ่านคำแล้วลากเส้นนะคะ ไปที่ภาพนั่นเองนะคะ อ่านคำแล้วลากเส้นไปที่ภาพนะคะอ่ะคำแรกเรามาดูเลยนะคะ คำนี้อ่านว่าไก่ ไก่นะคะอ่ะโยงไปที่ภาพเลย ต่อไปคำนี้นะคะ คำที่สอง คำนี้อ่านว่าช้าง ช้างนะคะอ่ะ แล้วโยงไปเลยนะคะ ต่อไปคำนี้นะคะ คำนี้อ่านว่า ร้อง ร้องนะคะ แล้วก็โยงไปที่ภาพได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ คำนี้ คำว่าเด็ก เด็กนะคะ โยงไปที่เด็กเลยนะคะ ต่อไปคำนี้นะคะ คำว่าเพื่อน เพื่อนนะคะ ก็โยงไปที่เพื่อนได้เลยนะคะอ่ะต่อมาคำนี้คำว่าเรียกนะคะ เรียกก็โยงไปที่ภาพนะคะ ที่เด็กชายกำลังเรียกเด็กหญิงอยู่นะคะอ่ะต่อมานะคะ คำนี้อ่านว่าจ้อง จ้องนะคะ คำนี้แล้วก็โยงไปที่ภาพที่เป็นรูปอะไรคะ ไก่กำลังจ้องช้างนั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะ คำนี้อ่านว่าชู นะคะ ชูนะคะอ่ะโยงไปที่รูปภาพช้างกำลังชูอะไรคะ ชูงวงนั่นเองนะคะอ่ะหน้านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทำถูกกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะอ่ะเราไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ อ่านะคะหน้านี้นะคะจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัด อะไรคะ ในข้อที่เท่าไหร่ ที่สองนั่นเองนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดข้อที่สองนะคะอ่ะเรามาดูนะคะในข้อที่สองเขาให้เราทำอะไรเอ่ยเขาบอกว่าให้ขีดนะคะเครื่องหมายถูกนะคะภาพที่เป็นเพื่อนกันจากเรื่องเพื่อนกันนั่นเองนะคะเราไปดูว่าภาพไหนที่มาจาก เรื่องเพื่อนกันบ้างอ่ะไปดูกันเลยค่ะภาพแรก อ่าภาพใบโบกกับใบบัวใช่ไหมคะภาพที่สองอ่าภาพไก่นั่นเองต่อไปภาพต่อไปอ่าภาพอะไรคะเพื่อนใช่ไหมคะภาพเพื่อนนะคะอ่าต่อไปนะคะนักเรียนทำถูกหรือเปล่าอ่าถ้าทำถูกแล้วต่อไปเราไปดูข้อสามกันเลย อ่าข้อสาม นะคะข้อสาม นะคะข้อสามอ่าเมื่อกี้คุณครูเผลอกดไปแล้วหนึ่งอ่ะเรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะโยงประโยคที่เกี่ยวข้อง กับภาพจากเรื่องเพื่อนกันนะคะโยงประโยคที่เกี่ยวข้องกับภาพจากเรื่องเพื่อนกันข้อหนึ่งเด็กๆดูอ่ะเด็กๆดูอะไรคะ เด็กๆดูอะไรคะนักเรียนอย่าลืมเปิดหนังสือดูด้วยนะคะหนังสือ วิชาภาษาไทยนะคะในบทที่สามเรื่องเพื่อนกันนะคะ แล้วก็มาทำแบบฝึกหัดนะคะทำควบคู่กันไปเลยอ่าเด็กๆดู อ่าภูผานั่นเองนะคะอ่าต่อไปข้อสองข้อสองลูกช้างชูอะไรคะ ชูงวงนะคะต่อไปข้อสามภูผาพาลูกช้างไปหาไปหาใครเอ่ยไปหาใครเอ่ยคะ อ่าไปหาเด็กๆนะคะอ่าต่อมาข้อสี่เด็กๆดีใจเรียกอะไรคะ เรียกอะไรคะเรียกใบโบกใบบัวนะคะเรียกใบโบกใบบัวนั่นเองต่อไปข้อห้า ลูกช้างมีเพื่อนตัวเล็กคือ ลูกช้างมีเพื่อนตัวเล็กคือคือใครเอ่ยอ่าก็คือไก่นั่นเองนะคะก็คือไก่นั่นเองอ่ะต่อไปนะคะเราไปดูในหน้าถัดไปเลย อ่าหน้าถัดไปนะคะจะเป็นข้อที่สี่นะคะข้อสี่เขาบอกว่าให้เราโยงภาพให้ตรงกับประโยคโยงภาพให้ตรงกับประโยคนั่นเองอ่ะทีนี้ประโยคมีอยู่ทั้งหมดสี่ประโยคด้วยกันนะคะอ่ะประโยคแรกเขาบอกว่าลูกช้างชูงวงอ่ะนักเรียนดูภาพได้เลยนะคะอันไหนเอ่ยลูกช้างชูงวง อ่าต่อไปประโยคที่สองเด็กๆดูภูผาอันไหนเอ่ยภาพไหนเอ่ยเด็กๆดูภูผาต่อไป ใบบัวไปหาเด็กๆอ่านักเรียนดูภาพไว้นะคะต่อไปประโยคสุดท้ายไก่จ้องใบบัวและใบโบก ไก่จ้องใบบัวและใบโบกนะคะอ่ามาดูภาพแรกจะตรงกับประประโยคไหนเอ่ยไปดูนะคะ อ่า เด็กๆดูภูผาใช่ไหมคะอ่าต่อไปภาพที่สอง จะตรงกับประโยคไหนเอ่ยอ่าตอนนี้นะคะลูกช้างชูงวงนั่นเองอ่าต่อมานะคะภาพนี้ ตรงกับประโยคไหนเอ่ยอ่านะคะก็คือไก่จ้องใบบัวและใบโบกนะคะอ่าต่อไปภาพสุดท้ายแล้วนะคะก็เหลือ อันไหนคะประโยคสุดท้ายเหมือนกันใช่ไหมคะก็คือ ใบบัวไปหาเด็กๆนั่นเองนะคะอ่าโอเคทำทันนะคะถ้าไม่ทันนักเรียนค่อยย้อนกลับไปดูวิดีโอใหม่นะคะอ่าต่อไปนะคะหน้าถัดไป อ่าข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้านะคะเขาบอกว่าดูภาพและตัวอักษรแล้วเขียนคำให้ถูกต้อง นะคะดูภาพและตัวอักษรแล้วเขียนคำให้ถูกต้องอ่านักเรียนดูภาพด้านหน้า นะคะดูภาพด้านหน้าว่ามันคือภาพอะไรเสร็จแล้วมาดูนะคะอักษรที่อยู่ใน อยู่ในอะไรคะอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะอ่าอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมภาพนี้คือภาพของ อะไรคะ อ่าหางนั่นเองนะคะหางอ่าต่อมาภาพนี้คือภาพของ <coughs> ภาพของอะไรคะ งวงใช่ไหมคะงวงอ่าแสดงว่าคำนี้ก็คือ งวงนะคะมีตัวอะไรบ้างงองูวอแหวนแล้วก็งองูอ่าต่อไปรูปภาพนี้คือภาพของ ช้างนะคะช้างอ่ะทีนี้ภาพของช้างช้างมีตัวอะไรบ้างชอช้างสระอางองูแล้วก็ไม้โท นะคะอ่าต่อไปนี่ภาพของ ภูผาใช่ไหมคะภาพของภูผาภูผาเขียนยังไงเอ่ย อ่าภูผานะคะก็คือพอสำเภาสระอูแล้วก็ผอพึ่งสระอานะคะภูผานั่นเอง อ่าต่อมาภาพนี้คือภาพของอะไรคะ ภาพอะไรคะ ใจดี ใช่เหรอ ดีใจนะคะเป็นภาพของดีใจนั่นเองนะคะดีใจเห็นไหมคะเด็กดีใจแล้วก็ชูมือขึ้นนะคะมีตัวอะไรบ้างมีดอเด็กสระอีแล้วก็สระไอไม้ม้วนแล้วก็จอจานนะคะดีใจอ่ะทีนี้เราไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ อ่าข้อที่หกนะคะเขาบอกว่าเติมคำตามภาพเติมคำตามภาพนะคะภาพแรกนะคะก็คือภาพของใครเอ่ยอ่าภาพของพ่อนั่นเองภาพที่สองภาพนี้ภาพของแม่นะคะนักเรียนก็เขียนตามคุณครูเลยนะคะอ่ะแม่อ่ะต่อมาภาพนี้ก็คือภาพของ ภูผานะคะภูผาต่อมาภาพนี้คือภาพของใบ ใบโบกนะคะภาพนี้คือภาพของใบโบกอ่าต่อมาภาพนี้คือภาพของ ใบบัวนะคะภาพของใบบัวนั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะมีประโยคใช่ไหมคะมีสามประโยคด้วยกันแล้วให้นักเรียนดูภาพนะคะอ่าว่าภาพนี้คือภาพของอะไรแล้วให้เขียนลงนะคะตรงช่องว่างด้านหลังเห็นไหมคะอ่ะเรามาดูประโยคแรกเลยเด็กๆดู ดูใครคะนี่รูปภาพรูปภาพของใครคะ อ่าภูผานั่นเองเด็กๆดูภูผานะคะต่อมาประโยคที่สอง เด็กๆดูดูอะไรคะ ดูใบโบกใบบัวนะคะใบโบกใบบัวต่อมานะคะใบโบกใบบัวเป็นเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ เป็นเพื่อนกันนะคะใบโบกใบบัวเป็นเพื่อนกันนะคะนักเรียนอ่าทีนี้นะคะเราก็ไปดูในหน้าถัดไปกันเลยนะคะอ่าไปดูหน้าถัดไปเลย อ่า นะคะหน้านี้นะคะข้อที่เจ็ดเขาให้เราทำอะไรคะเติมตัวเลขไทยนะคะหกถึงสิบให้ตรงกับคำอ่าน นะคะเติมตัวเลขไทยหกถึงสิบให้ตรงกับคำอ่านนะคะถึงก็คือเนี่ยใช้สัญลักษณ์ขีดตรงกลางนะคะแทนคำว่าถึงนะอ่ะต่อมานะคะเรามาดูเลยนะคะในแต่ละช่องนะคะอ่ะนักเรียน คำนี้นะคะคำแต่ละคำที่เขาให้มานะคะถ้านักเรียนยังอ่านไม่ได้นักเรียนดูตามนะคะแล้วนักเรียนนับผีเสื้อด้านหลังก็ได้นะคะมันก็จะได้เท่ากับจำนวนตัวนั้นนะคะว่ามันมี จำนวนเท่าไหร่นะคะแต่ในช่องว่างด้านหน้าเนี่ยเราต้องใส่เป็นเลขไทยนะคะอ่ะนะคะในอันแรกเลยเรามาดูนะคะอ่ะนับผีเสื้อสิคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าแสดงว่าคำนี้ก็คือคำว่าหกนะคะเราก็ต้องเติมเลขหกไทยใช่ไหมคะอ่าเลขหกไทยต่อมานับผีเสื้ออีกครั้งค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าแสดงว่าคำนี้คือคำว่าเจ็ดนะคะเจ็ดแล้วก็เติมเลขเจ็ดไทยนะคะอ่าต่อมานะคะนับผีเสื้อค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าคำนี้ก็คือแปดนั่นเองเราต้องเขียนเลขแปดไทยนะคะต่อมา อ่านับผีเสื้อค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าอันนี้ก็คือเก้านั่นเองนะคะเราก็เขียนเลขเก้าไทยนะคะอ่าต่อมานะคะนับผีเสื้อเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะอ่าคำนี้ก็คือคำว่าสิบนั่นเองแสดงว่าตรงนี้ก็คือต้องเป็นเลขสิบไทยนะคะเลขสิบไทยอ่านะคะเลขสิบไทยก็คือเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นั่นเองนะคะคำนี้นะคะอ่านว่าสิบอันนี้ก็คือเลขสิบไทยนะคะอ่าต่อไปเราไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ อ่าข้อต่อมานะคะก็คือข้อที่แปดนะคะข้อที่แปดก็คือเขาให้เราทำอะไรให้เติมตัวเลขไทยให้ตรงกับจำนวนในภาพ นะคะเติมตัวเลขไทยให้ตรงกับจำนวนในภาพนะคะอ่าจำนวนนี้อันนี้คืออะไรคะดอกไม้ดอกไม้อ่าเรานับจำนวนดอกไม้เลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าดอกไม้มีทั้งหมดเจ็ดดอกนะคะเติมเป็นตัวเลขไทยนะคะอ่าต่อมาอันนี้คือดินสอดินสอดินสอมีกี่แท่งอ่ะนับเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าดินสอมีทั้งหมดแปดแท่งด้วยกันนะคะอ่าต่อมาคำนี้นะคะก็คือ เพื่อนนะคะเพื่อนอ่าเพื่อนมีกี่คนอ่านับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเพื่อนมีทั้งหมดสี่คนนะคะสี่คนอ่าต่อมาคำนี้ก็คือคำว่างู งูนะคะงูมีกี่ตัวเอ่ยนับเลยค่ะหนึ่ง นะคะหนึ่งแล้วก็สอง สาม สี่ ห้าอ่างูมีทั้งหมดห้าตัวนะคะเลขไทยนะคะเลขไทยนะคะ อ่าต่อมาคำนี้คือคำว่ากล้วย กล้วยนะคะกล้วยมีกี่ลูกอ่านับเลยนะคะ อ่าเป็นผลนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอ๊ะตรงนี้ใช่กล้วยไหมอ่าไม่ใช่กล้วยมีทั้งหมดห้าผลด้วยกันนะคะกล้วยมีทั้งหมดห้าผลด้วยกันอ่าต่อมาอันนี้คือ ใบไม้ใบไม้ใบไม้มีทั้งหมดกี่ใบนับเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าใบไม้มีทั้งหมดเก้าใบนะคะอ่าต่อมารองเท้านะคะนักเรียนดูรองเท้านะคะว่ามีกี่คู่อ่าคำนี้นะคะอ่าตามครูก่อนรองเท้านะคะอ่านับสิคะหนึ่ง สอง สามอ่ารองเท้ามีทั้งหมดสามคู่นะคะรองเท้ามีทั้งหมดสามคู่ต่อไปเสื้อนะคะคำนี้อ่านว่าเสื้อนะคะมีกี่ตัวเอ่ยหนึ่ง สองอ่า เสื้อมีทั้งหมดสองตัวนะคะต่อมาคำนี้อ่านว่ารถยนต์รถยนต์อ่ารถยนต์มีทั้งหมดกี่คันคะ หนึ่งอ่าใช่ไหมคะหนึ่งคันนะคะเราก็เขียนเลขหนึ่งไทยลงไปอ่าต่อมาคำนี้อ่านว่านาฬิกา นาฬิกานะคะอ่านาฬิกาทีนี้นักเรียนดูนะคะ อ่านับสิคะว่ามีกี่เรือนนาฬิกาเรามีกี่เรือนเอ่ยนับเลยค่ะนับเลยค่ะ นาฬิกามีกี่เรือนเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าเรามีนาฬิกาทั้งหมด สิบเรือนนะคะสิบเรือนนะคะทันไหมเอ่ยนะคะถ้าไม่ทันย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะคะอ่ะต่อมาเราไปดูหน้าถัดไปเลยค่ะ อ่าในข้อที่เก้านะคะโจทย์บอกว่าเติมสระเอนี่คือสระเอนะคะเติมสระเอนะคะสระเอหน้าพยัญชนะและฝึกอ่านนะคะเติมสระเอหน้าพยัญชนะและฝึกอ่านอ่ะคำแรกเลยนะคะพยัญชนะตัวแรกก็คือกอไก่อ่ะถ้าเราเติมสระเอลงไปเป็น กอเอเกนะคะกอเอเกต่อมาค่ะออ่างสระเอ อเอเอนะคะอเอเอต่อมาจอจานนะคะสระเอ จอเอเจจอเอเจนะคะต่อมาตอเต่าตอเอ เตตอเอเต นะคะต่อมาบอใบไม้ สระเอบอเอ เบบอเอเบนะคะต่อมารอเรือ สระเอ รอเอ เรรอเอ เรนะคะต่อมามอม้าสระเอ มอเอ เม มอเอเม ต่อมานะคะหอหีบสระเอหอเอ เห หอเอเห นะคะ ต่อมาผอพึ่งสระเอ นะคะผอพึ่งสระเอก็คือผอเอเพ ผอเอเพ ต่อไปขอไข่สระเอขอเอเค ขอเอเคนะคะ อ่าทันไหมเอ่ย อ่านะคะเราไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ อ่านะคะข้อที่สิบนะคะเขาบอกว่าให้เราเติมสระเอ นี่สระเอนะคะแล้วก็สระแอ นี่สระแอนะคะ จะมีสอง สองตัวใช่ไหมคะ สระเอจะมีแค่ตัวเดียวก็คือขีดลงมาแล้วก็มีวงกลมนะคะ มีหัวของมันนะคะอ่าอันนี้สระแอจะมีสองนะคะ แล้วเราก็ฝึกอ่านนะคะอ่าดูรูปภาพ ภาพนี้คือภาพของ ทะเลใช่ไหมคะ ทะเลสระเอหรือสระแอคะ อ่าสระเอนั่นเองนะคะอ่ารูปภาพนี้คือภาพของ แตงโมนะคะ แตงโมเป็นสระเอหรือสระแอคะ สระแอนะคะอ่าตอนอันนี้รูปอะไรคะ ตัวนี้ เปลใช่ไหมคะ เปล สระเอหรือสระแอคะ สระเอนะคะ นอนเปล นอนเปลนะคะอ่าอันนี้คือรูปของ เป็นถ้าเราตอบก็คือนาฬิกาใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นเวลานะคะ แทนเวลาอ่าคำนี้อ่านว่าเวลา ทีนี้สระเอหรือสระแอคะ สระเอนะคะ เวลา เวลานะคะอ่าต่อมาอันนี้รูปภาพของจระเข้นะคะ จระเข้นะคะอ่าสระเอหรือสระแอคะ สระเอนะคะ จระเข้นะคะ จระเข้อันนี้ อันนี้ล่ะคะ ภาพของ แมวใช่ไหมคะ ภาพของแมวอ่ะแมวนะคะอ่ะตรงนี้เติมสระเอหรือสระแอคะ สระเอสระแอคะ สระแอนะคะ ก็คือลูกแมว ลูกแมวนั่นเองนะคะอ่ะต่อมา อันนี้คือภาพของ กุญแจนะคะ กุญแจอ่ะตรงนี้เติมสระเอหรือสระแอคะ สระเอสระแอคะ อ่าสระ แอนั่นเองนะคะ กุญแจอ่ะทีนี้รูปของอะไรคะ แมงมุมใช่ไหมคะอ่าแมงมุมนักเรียนจะ เติมสระเอหรือสระแอคะ สระเอหรือสระแอคะ สระแอนั่นเองนะคะ ก็คือแมงมุมนะคะ แมงมุมนะคะอ่ะเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ อ่านะคะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดก็คือเขาบอกว่าเลือกคำที่กำหนดเติมให้ตรงกับภาพ เลือกคำที่กำหนดนะคะ เติมให้ตรงกับภาพนี่คือคำแล้วก็มีรูปภาพเห็นไหมคะห้ารูปอ่าคำแรกคือคำว่าแพ แพใช่ไหมคะคำที่สองคือคำว่าแม่นะคะคำที่สามคือคำว่าแห แหนะคะคำที่สี่คือคำว่าแบนะคะแบ คำที่ห้าคือคำว่าแก่นะคะแก่อ่านักเรียนดูรูปภาพแล้วเลือกคำมาเติมลงเลยค่ะอ่ะ ภาพแรกเลยคำว่าอะไรคะ คำว่า แก่นั่นเองนะคะคำว่าแก่อ่าต่อไปภาพที่สอง อันนี้เขากำลังทำอะไรเอ่ย อ่าแหนั่นเองนะคะกำลังหว่านแหก็คือคำว่าแหนั่นเองอ่ะต่อไปภาพนี้คือภาพของ แม่นะคะภาพของแม่อ่ะทีนี้ภาพนี้คือภาพอะไรคะเขากำลังทำอะไรเอ่ย อ่ากำลังแบมือใช่ไหมคะกำลังแบ อ่าภาพนี้คือภาพของอะไรคะ แพนั่นเองนะคะแพที่อยู่ตามแม่น้ำนะคะหรือว่าอยู่ตาม แหล่งน้ำใหญ่ๆนะคะที่เขาจะทำไว้ให้เราอาจจะไปนั่งหรือว่าให้มันไหลไปตาม แม่น้ำนะคะอ่ะต่อมาเราไปดูในข้อต่อไปเลยค่ะ อ่าข้อที่สิบสองนะคะเขาให้เราเรียงคำให้เป็นประโยคเรียงคำให้เป็นประโยคนะคะนักเรียนมาดูเลยข้อหนึ่ง นะคะ ดูเด็กๆภูผาอ่านักเรียนจะ เรียงคำให้เป็นประโยคแบบไหนเอ่ยอ่าไปดูเลยค่ะ อ่าเด็กๆดูภูผานั่นเองนะคะอ่าต่อมาข้อสอง นะคะมีคำว่าดีใจเด็กๆอ่านักเรียนจะเรียงแบบไหนให้ถูกต้องเอ่ย อ่าเด็กๆดีใจนะคะเด็กๆดีใจนั่นเองอ่าต่อมาข้อสามนะคะข้อสามชูงวงลูกช้างอ่าเรามาเรียงประโยคใหม่นะคะให้มันถูกต้องอ่าเป็นลูกช้างชูงวงลูกช้างชูงวงนั่นเองอ่ะต่อไปข้อสี่นะคะข้อสี่ เป็นภูผาลูกช้างเพื่อน อ่าเราไปไปเรียงประโยคให้มันถูกต้องนะคะอ่ะเป็น ภูผานะคะภูผาเป็นเพื่อนลูกช้างนะคะภูผาเป็นเพื่อนลูกช้างอ่ะต่อไปข้อห้านะคะอ่าลูกช้างตัวเล็กลูกไก่กว่าอ่าเราจะเรียงยังไงคะ อ่าลูกไก่ตัวเล็กกว่าลูกช้างนะคะลูกไก่ตัวเล็กกว่าลูกช้างนะคะทันไหมเอ่ยไม่ทันก็ย้อนวิดีโอกลับไปดูใหม่ได้นะคะเพราะว่า วิดีโอนี้นะคะคุณครูก็คือเอาลง YouTube ให้นักเรียนดูเรื่อยๆนะคะไม่ทันก็ย้อนกลับไปใหม่นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูในข้อต่อไปเลยค่ะ อ่าข้อต่อไปนะคะข้อที่สิบสามนะคะข้อสุดท้ายแล้วนะคะอ่าข้อนี้นะคะให้เราคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดอ่าประโยคแรกเลยเด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้างนักเรียนก็คัดนะคะประโยคให้เต็มบรรทัดนะคะแบบที่คุณครูพาทำนะคะคัดสวยๆเขียนสวยๆนะคะอ่าต่อมาประโยคที่สองลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆอ่าคัดแล้วนะคะต่อมาประโยคที่สามนะคะลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก อ่าลูกช้างแม้ตัวยังเล็กนะคะต่อมาประโยคที่สี่แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้างแต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้างนะคะนักเรียนพยายามคัดให้สวยนะคะอ่าเห็นไหมคะอ่ารูปใครคะรูปอะไรอ่ารูปเขาดีใจใช่ไหมคะดีใจจังใช่ไหมคะดีใจจังครับคัดลายมือสวยแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะพยายามทบทวนนะคะฝึกทำบ่อยๆนะคะเปิดดูคลิปวิดีโอนะคะในกรณีที่เราไม่ทันนะคะอ่ะนะคะทีนี้นะคะวันนี้ก็จบแล้วนะคะในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะทักษะภาษานะคะในบทที่สามนะคะอ่านะคะเดี๋ยวครั้งหน้านะคะมาพบกับครู Keng ได้ใหม่ในแบบฝึกหัดบทที่สี่นะคะสำหรับวันนี้ครู Keng ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย